สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องอันดามันพังนาเดียอีกตามเคยนะคะ วันนี้บรรยากาศยามเช้าของเมืองภูเก็ตค่ะ ช่วงเช้ายังไม่ได้อาบน้ำค่ะ หนาวเพราะว่าฝนตกค่ะ ตอนนี้ตกตั้งแต่เช้าเลยค่ะ มีหมอกด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มจะหยุดบ้างแล้วค่ะ แต่ว่าควันหมอกบรรยากาศสวยมากเลยค่ะ พ่อควางก็ขนหญ้าไปให้ไว้กินตอนเย็นนะ ลงไปข้างล่างนู้นค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะวันนี้ ยายๆพี่ๆเขาอาบน้ำหมดแล้ว เหลือแต่น้องอันดาค่ะ อันดายังไม่ได้อาบเนาะตัวขาวอยู่เลย หน้าก็ยังไม่ล้างค่ะ ยายจะเอาอะไรครับ หมอกมาแล้วค่ะ ฝนก็เริ่มหยุดแล้วค่ะ แต่ว่ายังมีหมอกควันเนาะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วิวจะสวยนะคะที่นี่ นี่ค่ะ ถ้าฝนหยุดก็จะมีพายุหมอกค่ะ หมอกควัน มันเป็นน้องอันดา อันนี้ก็เป็นถนนทางขึ้นไปผาใหญ่ค่ะ บรรยากาศรอบๆค่ะ วันนี้ ฝนตกดอกไม้ก็ชื่นฉ่ำค่ะ มีแมวด้วยเนาะ อยู่กับพี่ปุ๊กกี้ พี่นาเดีย
มีแต่บักนัดโอ้ยน้อยๆนึงครับ
มีปุ๊กกี้กับนาเดียค่ะ ขึ้นมาหลังเพื่อนเนาะ
จ้ากันเด้อ จ้า จ้าสวย
ขึ้นมาหลังเพื่อนค่ะ เพราะว่า ฝนตกค่ะ ตัวก็จะสกปรกหน่อยเนาะ ตัวเขาก็จะเลอะๆ ไปเดินไปปุ๊กกี้ เดินไปเลยค่ะ เดินไม่ทันแล้ว ไปแล้วค่ะ เออเสียงปุกกี้เนาะ เขาจะติดกันค่ะ สองตัวนี้ จะมืดๆหน่อยเนาะวันนี้ ตาก็จะมืดๆหน่อย สองตัวนี้พ่อควานก็ต้องเอามาพร้อมกัน เพราะว่าเขาจะติดกันค่ะ เอาเกาหัวให้กันนะปุ๊กกี้ เกาหัวให้พี่นาเดีย <laughs> ฉี่ลาดเลยปุ๊กกี้ นาเดียสูงมากเลยค่ะ พ่อควานช่วงโควิดผูกห่างๆกันนะสองเมตรค่ะ
โควิดหากันไม่ได้ครับ
ห่างกันนะ อย่าอยู่ใกล้กันนะพ่อควาน
ครับผม
<laughs> โอ้นาเดียได้ย่ามาจากไหนวะน่าอร่อยจังเลยฮะนาเดียฮะ
มากินมา หายากครับหญ้าเดี๋ยวนี้ครับ แห้งเพิ่งมาจากฝนตกหาง่ายหน่อย
อืม ดีแล้วเนาะฝนตกเนาะ เป็นไรยายยายตื่นเต้นอะไรคะกินหญ้าไปเลย คุณยายทองจันทร์เรา อืม นาเดีย นาเดีย
ช่วงนี้บรรยากาศดีครับขอจะเล่นหน่อย
ปุกกี้ นาเดียจะขาวกว่าเพื่อนค่ะ เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำ เลอะหมดเลย นาเดียของเรา เอากินนาเดียกินแล้วอาหารเช้า หนูกินแบบสะอาดค่ะ นาเดียเขาจะกินช้านะคะ กินช้ากว่าเพื่อน ดูหุ่นก็รู้ค่ะ
ขอสำอางครับ
<laughs> ปุกกี้จะกินเยอะมาก เพราะว่ายังวัยรุ่นอยู่เนาะ สิบเจ็ด สิบแปด ปีค่ะ
โอ้ย
ดูนาเดียหยิบทีละชิ้นทีละชิ้นค่ะ ดูเนาะ
โอ้ย มามา มา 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยมามา โอ้ย โอ้ยมา
<laughs> นาเดียกินให้อร่อยหน่อยลูก หืม ทำไมกินอย่างนั้นฮะ เห็นไหมคุณยายขนาดยายทองจันทร์ยังกินคำเบลเลอร์เลย ทำไมนาเดียต้องกินทีละชิ้นคะ
มามา มามา เออไอ้ดี
<laughs> อย่ากระเจนะปุกกี้เราแป๊บนะ
มา ขึ้นมา
อย่ากระเจนะ
อยากดูนะ
อืม
ดีไหน
เราแป๊บนะปุกกี้อย่ากระเจนะ ดูนาเดียแป๊บหนึ่ง แม่แม่ เอฟ ซี แวะมาหานาเดียได้นะคะ ใครอยากดูนาเดียอยากดูช้างดารามาที่นี่ค่ะ ทางขึ้นพระใหญ่ภูเก็ตนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยจ้า
มาเยอะสุดเลยครับ
อยากกินแบบสะอาดค่ะนาเดียเนาะ ดูค่ะ กว่าจะได้คำหนึ่งเนาะ ไม่ควานก็กั้นใจกับนาเดียค่ะ <laughs> หยิบก็
ครับ
พอควานก็ต้องเอามาหลายตัวเนาะ ดูค่ะ ยายทองจันทร์ กองหญ้าเนาะนี่อาหารสำหรับวันนี้ของนาเดียค่ะ นู่นอันดากับทองเงินก็เอาอีกแล้วค่ะหนึ่งยก เผลอไม่ได้ค่ะต้อง ทองเงินก็ต้องลงอ่างตลอดถ้าเผลอ ดูสิคะ อะไรยายทองเงิน เอาขาไปให้พี่อันดา ทำไมคะฮะเดี๋ยวพี่อันดาก็กัดหางหรอก พ่อควานก็ไปหยอกอีกแล้ว นู่นนู่นเจอพ่อควานไปก็ไปหาอีกแล้วอันดา ไม่เอาทองเงินเลย <laughs> ไปจุ๊บพ่อควานอีกแล้ว ที่จุ๊บไม่ได้จุ๊บอะไรนะคะอยากกินผลไม้ค่ะ <laughs> ครับก่อนครับสวยๆครับกับพ่อควานดูเสียงนะคะฟัง ฟังเสียงค่ะ โน่โน่เห็นไหมอยู่กับพ่อควานเป็นอย่างนั้นค่ะ ต้องทำให้ถูกใจไม่งั้นไม่ได้กินน้ำ
ทำไม โพสก่อนลูกบอล
ลักกี้อร่อยไหมคะ อากาศอย่างนี้ช้างเขาก็จะกินดีนะคะอาหารเพราะว่าอากาศมันเย็นลุ่มเลอะ
อาปาก
ค่ะเขาอ้าปากอีกแล้วอ้าปากหน่อยจะให้กินถั่ว
สูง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 เลย
อ้าว
บนสูงเลย
อ้าปากให้กินถั่วอ้าปากก่อน
นายกินน้ำ เอา
ข้าก่อนครับก่อนอันดา
ครับ
โอเค
เสียงหวานหวานไม่เอา
หวานหวานขอบคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอันดาด้วยนะครับสวัสดีครับอันดาขอแม่เอฟ
เอากินน้ำ ครับผม
ซี หนึ่งคะแนนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครั
ครับพอแล้วครับ
บ